ก็บรรยากาศหลาย ๆ ที่ที่มีคนไทยเชื้อสายจีนอยู่ก็ค่อนข้างคึกคัก
ครับ ครับ
พอสมควรร้านอาหารก็เริ่มปักธงเหลืองเป็นสัญลักษณ์แห่งการเริ่มทำความดี
อืม ครับ
ก็หวังว่านักลงทุนท่านผู้ชมหลาย ๆ คนก็คงจะมีโอกาส
ครับ
ได้ร่วมเทศกาลกินเจนี้ด้วยครับผม
ครับ
ครับวันนี้ก็มาพบกับข่าวสารข้อมูลการลงทุน
ครับพี่
นะครับผม เริ่มต้นเอาราคาทองคำก่อนไหม
ครับ
ครับ สมาคมค้าทองคำนะครับ วันนี้ก็ได้ประกาศราคาทองคำนะครับ ครั้งที่1นะครับราคาทองแท่งรับซื้อบาทละ 21,650 นะครับขายออก
ครับ
21,750 บาท ส่วนราคาทองคำรูปพรรณนะครับ รับซื้อบาทละ 21,254.32 บาทนะครับ ราคาขายออกอยู่ที่บาทละ
ครับ
22,250 บาทครับผม
ครับ
ครับส่วนตลาดหุ้นต่างประเทศ
ครับเป็นไงบ้างครับพี่
เมื่อคืนก็ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่
ครับ
ดัชนีดาวโจนส์ปิดร่วงลงมา
อืม
195.79 จุดด้วยกันครับ
ครับ
นักวิเคราะห์ก็มองว่าสาเหตุที่ดัชนีดาวโจนส์ปิดร่วงลงมาก็เนื่องจากนักลงทุนยังคงวิตกกังวลนะครับ เกี่ยวกับสถานะทางการเงินของธนาคารดอยแบงก์และข่าวอื้อฉาวที่เกิดขึ้นธนาคารเวลฟาโก
ครับ ครับ
ซึ่งมีความกังวลในเรื่องดังกล่าวนะครับ ก็ส่งผลให้นักลงทุนเทขายออกมานะครับ
ครับ
ส่งผลให้ตลาดหุ้นในเอเชียก็ปรับตัวลดลงด้วย
ครับ
ตลาดหุ้นบ้านเราเป็นยังไงบ้างครับแม็กเช้านี้
ก็ จากข่าวที่พี่เล่ามาก็ มีผลกระทบบ้างครับลบไป4จุด ดัชนีอยู่ที่ 1,487 จุดนะครับมูลค่าการซื้อขาย 5,900 ล้านบาทครับพี่สำหรับหุ้นอันดับ1นะครับก็ยังเป็นหุ้นของ ที่เข้าใหม่เมื่อวานนี้นะครับ BCPG
ครับ
เมื่อวานก่อน แล้วก็ BDMS ตอนนี้ก็ราคาบวกขึ้นมาแล้วนะครับ30 สตางค์ราคาอยู่ที่21บาท90 สตางค์ครับ
อันนี้เป็น Talk of the Town เดี๋ยวเราจะมีรายละเอียดมาเล่ากันฟัง
ใช่ครับ
โอเคครับ
ครับ
ตัวต่อไปครับเป็นไงครับ
ต่อไป อันดับ3นะครับปตท ลบไป3บาทนะครับราคาอยู่ที่339บาท อันนี้ก็เป็นในส่วนของเรื่องราคาน้ำมันนะครับที่ทางด้านกลุ่ม OPEC เขาจะมีการประชุมใน เดือน พฤศจิกายนนี้นะครับในวันที่30นี้ก็
ครับ
ยังไม่แน่ใจว่า จะตึงกำลังการผลิตหรือยังไงกันใช่ครับอันนี้ก็
หรือจะเพิ่มหรือจะลดยังไงก็ต้องรอมติที่ประชุมอีกครั้งหนึ่งครับ
ใช่ครับก็ยังเป็นความเสี่ยงที่ยัง ส่งผลต่อหุ้นกลุ่มน้ำมันอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ของทางด้านนักวิเคราะห์หลายๆหลายๆโบรกแล้วครับที่เขาก็ยังมองกันอย่างนี้นะครับ
ครับผม ครับ
สำหรับตลาดแนวโน้มวันนี้นะครับก็เราไปดูมุมมองของทางด้านบล.ฟินันเซียลสหรัฐกันนะครับ
เขามองว่ายังไงครับผม
ครับจากที่ปัจจัยที่พี่กล่าวมาเมื่อกี้นะครับที่ตลาดหุ้นสหรัฐที่ปิดลบไปแล้วก็นักลงทุนกังวลเกี่ยวกับเรื่องของดอยแบงก์แล้วก็เรื่องของธนาคารเวลฟาโก้
ครับ ครับ
ก็ทำให้เกิดแรงกดดันนะครับ ที่ทำให้ตลาดหุ้นของ เอเชียเราตลาดหุ้นไทยเราก็ติดลบลงมานะครับสำหรับ เซ็ตนะครับวันนี้ทางด้านบล.ฟินันเซียสรัฐก็ให้กรอบแนวรับไว้ที่ต่ำสุดที่ 1,477 จุดนะครับแล้วก็ให้แนวต้าน สูงสุดที่ 1,512 จุดครับสำหรับ หุ้นทางด้านเทคนิคนะครับก็มีการแนะนำตัว TVO AUCT แล้วก็ IVL นะครับ สำหรับ ตัว BDMS นะครับที่
เป็นข่าวใหญ่ในสัปดาห์นี้
เป็นข่าว ครับทางด้านบล.ฟินันเซียรัฐเขามองว่ามันจะส่งผลดีต่อตัวหุ้นในระยะยาวนะครับ
ระยะยาวครับ
ครับโดยเขายังคงให้ราคาพื้นฐาน ปีหน้าของหุ้น BDMS อยู่ที่ 26 บาทครับพี่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการปรับเป้าใหม่นะครับแต่ก็เขาบอกว่าก็ยังสูงกว่าราคาหุ้นในปัจจุบันอยู่
ครับ
ซึ่งราคาปัจจุบันตัวนี้ก็ 21 บาท 90 สตางค์ครับ
21 บาท 90 สตางค์นะครับผม
ก็บวกขึ้นมา
ครับ
ต่อไปพี่มีข่าวอะไรเล่าให้นักลงทุนฟังไหมครับ
ก็ เรื่องของ BDMS เข้าไปซื้อกิจการของกลุ่มโรงแรมปาร์คนายเลิศเนี่ยนะก็ยังมีกระแสข่าวต่างๆนานาว่าทุ่ม
ครับ ครับพี่ ครับ
10,800 ล้าน
ครับ
นะครับแล้วก็ปรับงบปรับปรุงอีก 2,000 ล้านรวมเป็นทั้งหมด
ใช่ครับ
12,800 ล้านจะซื้อพื้นที่เท่าไหร่ล่าสุดนะครับมีข่าวมาแล้วครับเป็นผู้บริหารนะครับ
ครับ
คุณเล็กณภาพรโพธิรัตนังกูลนะครับซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทโรงแรมปาร์คนายเลิศจำกัดนะครับก็ได้ออกมา
ครับ ครับ
โพสต์ใน Instagram
ครับพี่
IG ส่วนตัว โดย ระบุว่านะครับผมว่าเล็กขอชี้แจงข้อเท็จจริง
ครับ
อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะคะเพราะหลายๆคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับข่าวที่ออกไป
ครับ
ที่จริงก็คือที่ดินที่ขายไปเนี่ยเป็นเพียงบางส่วนของพื้นที่ทั้งหมด
ครับ
ไม่ได้ขายทั้งหมดแปลงนะครับผมส่วนที่เป็นโรงแรมและตึกของพรมนาถส่วนพื้นที่โดยส่วนใหญ่ยังคงเป็นของครอบครัว
ครับ
โดยบ้านปาร์คนายเลิศห้องอาหารมาเมซองและแผนกจัดเลี้ยงยังคงให้บริการเหมือนปกติเช่นเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับ
ส่วนร้านอาหาร Lady L ซึ่งเป็น Garden Bistro ครับซึ่งกำลังจะเปิดให้บริการในเดือนธันวาคมนี้นะครับและก็ลานจอดรถ
ครับ
นะครับพื้นที่จอดรถสำหรับลูกค้าที่มาจัดเลี้ยงภายในบ้านปาร์คนายเลิศก็ยังสามารถจอดได้ในโรงแรมตามปกติซึ่งไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นว่า
ครับ ครับ
พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยขายเป็นแค่บางส่วนประมาณ 14-15 ไร่เท่านั้น
ครับ
ไม่ได้ขายยกแปลงประมาณ 30 กว่าไร่อย่างที่เป็นข่าว
อ๋อครับ
นะครับ ตอนนี้หลายๆคนก็น่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นแต่ถือว่าไปไหนใครๆก็พูดถึงเพราะว่า
ครับ
กิจการของเครือปาร์คนายเลิศนี่อยู่มาประมาณ30 กว่าปี 36 ปีด้วยกัน
ครับ
ซึ่งก็ตกทอดมาหลายรุ่นด้วยกันรุ่นล่าสุดนี้รู้สึกจะเป็นรุ่นที่
ครับ
4 แล้ว
ครับ
นะครับก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเห็นบอกว่าก็จะทำเป็น ศูนย์สุขภาพ
ครบวงจร
ครบวงจรเลย
แห่งแรกของเอเชีย
ซึ่งแห่งแรกเอเชีย ซึ่งก็ต้องจับตามองเห็นว่าน่าจะใช้เวลาในการปรับปรุงประมาณ 2 ปี
ครับ
2 ปีฉะนั้นก็จะสามารถเปิดให้บริการได้ก็ประมาณปลายปี 61 ซึ่งก็ต้องจับตาดูต่อไปครับแม็กว่าราคาของ
ครับพี่
BDMS ซึ่งเข้าไปซื้อกิจการเนี่ยหลังจากรับรู้รายได้แล้วก็คงจะราคาก็คงไปอย่างที่นักวิเคราะห์มองไว้ที่เท่าไหร่นั้นนักวิเคราะห์มองไว้ที่เท่าไหร่
ครับ ครับ 26 บาท
26 บาทจากปัจจุบันที่
ฮะ
20 บาทต้นๆ
21 บาท
21 บาทโอ้
21 บาท90 สตางค์
ครับก็ยังถือว่ายังมีรูมที่ไปได้อีกเยอะพอสมควร
ครับเรา ครับ
นะครับผมอ่ะเราไปดูข่าวอื่นๆกันบ้างครับที่น่าสนใจเห็นบอกมีของ
เมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้ครับ
ที่ตลาดหลักทรัพย์จะเพิ่ม สินค้าตัวใหม่เข้ามานะครับก็คือหุ้น ของบริษัทออร่านะครับ
ออร่าทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรครับออร่า
อันนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านเคนนะครับเคน ในของอุตสาหกรรม ที่ผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันใช้ในอุตสาหกรรมอะไรได้บ้างแต่เขาบอกว่าเป็นการ ทำธุรกิจจำหน่ายเคนครับพี่
น่าจะเป็นพวกยกอุปกรณ์ก่อสร้างยกตู้สินค้าประมาณนั้น
ครับครับ ครับประมาณนั้นครับพี่
ครับ
ครับโดยเมื่อวานนี้นะครับทางด้าน นายธวัชชัย วรรณธนชัยนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท Advisory Plus จำกัดนะครับในฐานะที่ปรึกษาทางด้านการเงินนะครับเขาก็ได้บอกว่าสำนักงานกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลตนั่นเองครับก็ได้นับหนึ่งไฟลิ่งของบริษัทออร่าแล้วนะครับโดยจะทำการเสนอขายหุ้น IPO จำนวน150ล้านหุ้น ราคาพา50 ตังค์ครับโดยคาดว่าจะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือเซ็ตนะครับได้ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ สำหรับ เงินนะครับที่ได้จากการระดมทุนนะครับเขาบอกว่าจะนำไปขยายคลังสินค้า
อืม
มูลค่าประมาณ80ล้านบาทครับแล้วก็ส่วนการลงทุน โรงงานนะครับเขาบอกว่ายังไม่เปิดเผยมูลค่าการลงทุนโดยยังอยู่ระหว่างการซื้อที่ดินเพิ่มนะครับแล้วก็เงินที่ได้ในการระดมทุนหลักๆก็เอาไปขยายกิจการนะครับพี่
อืม
แล้วก็จะเอาไปจัดตั้งบริษัทร่วมทุนในประเทศอินโดนีเซียด้วยครับอันนี้ก็เป็น
ไปลงทุนทั้งในและต่างประเทศเลย
ข่าว ครับ
อืม
ของหุ้นไอร่าสำหรับหุ้น ออร่านะครับพูดผิดครับเมื่อกี้พูดว่าไอร่า
ออร่า
<laughs>
ALLA
ใช่ครับ
กับตัวย่อ
ออร่า ไทม์ ถัดไปเขาก็จะมีการเดินสายรถโชว์นะครับโดยทางด้านคุณนิมิตนะครับที่ทาง
โนมุระ
บลโนมุระนะครับเขาก็บอกว่าจะ
โนมุระครับ
ให้ข้อมูล แก่นักลงทุนใน 4 จังหวัดนะครับได้แก่ขอนแก่นเชียงใหม่หาดใหญ่และกรุงเทพนะครับในระหว่างวันที่ 5 ถึง 18 ตุลาคมนี้นะครับ
อืม
ก็โดยเขาก็เชื่อว่า ออร่านี้นะครับจะได้รับผลตอบรับที่ดีจากนักลงทุนนะครับ
อือฮึ
ซึ่งเราก็จะไปดูในส่วนของกำไรและรายได้ของออร่ากันเลยนะครับว่า
ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับว่ามีความน่าสนใจไหมถ้าจะเข้ามาตลาดนี้จะมีผลตอบแทนให้นักลงทุนอย่างไร
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราไปดูผลการเติบโตที่ผ่านมาของเขานะครับ
เป็น ในช่วงย้อนหลังเป็นยังไงบ้างครับ
ย้อนหลังครับ รายได้ สำหรับรายได้ที่ผ่านมาของเขานะครับ ตั้งแต่ปี 2556 นะครับถึงปี 2558 บริษัทมีรายได้จากการขายและบริการปี 56 จำนวน 924 ล้านบาทนะครับกำไรสุทธิ 189 ล้านบาทครับปี 57 มีรายได้และการขาย รวม ทั้งหมดนะครับ 1,065 ล้านบาทกำไรสุทธิ 173 ล้านบาท
อือฮึ
และปี 58 มีรายได้รวม 870 ล้านบาทกำไรสุทธิ 100 ล้านบาทนะครับ
ก็ถือว่าไม่เร็วรายได้เกือบเกือบพันล้านนะ
ครับพี่
รายได้เกือบเกือบพันล้าน
ขณะที่รายได้6เดือนแรกของเขาก็ อยู่ที่ 292 ล้านบาทกำไรสุทธิ28 ล้านบาทครับ
อือฮึครับ
โอ้โหพี่อันนี้คิดเป็น net margin นี้ 10% เลยนะพี่
10%เลย
ถือว่าเยอะมากเลยนะ
นี่ นี่ครับตามรูปที่เห็นก็คือเป็นพวกลอกชักลอกยกอุปกรณ์
ครับ อ๋อประมาณนี้เอง
ในโรงงาน
ครับครับ
เนี่ยพวก ยกของหนักๆ
ครับ
จะเป็นยกจากโรงงานขึ้นไปใส่รถบรรทุก
ครับ
ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจ
ครับ
อีกธุรกิจหนึ่งเหมือนกัน
ก็ ถือว่าเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่นักลงทุน จะมีทางเลือกของการลงทุนเพิ่มขึ้นนะครับ
เท่าไหร่นะครับกระจายหุ้นเท่าไหร่ IPO ทั้งหมด
150 ล้านหุ้นครับพี่
150 ล้านหุ้นก็ถือว่าไม่น้อยทีเดียว ไม่น้อยทีเดียว
ก็ ไม่มากเท่าไหร่แต่ก็ไม่น้อย
ไม่น้อยอย่างเดียวครับ
<laughs> ครับพี่
ก็เดี๋ยวหลังจากรถโชว์เสร็จก็น่าจะรู้ราคาขายว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่
ครับ ครับ
นะครับใครๆที่นักทุนท่านใดที่สนใจก็ลองติดตาม
ครับ
ได้ครับผม
ครับแต่ถือว่ากำไรเขาก็ดีนะถือว่าเยอะดี
10%นี่ก็ไม่ถือว่าธุรกิจนี่ก็ไม่น้อยทีเดียวนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งเห็นบอกว่าที่น่าสนใจ
ครับ
iLink
ไอเทลหรือเปล่า
iTel เป็นยังไงครับเห็นบอกว่ามีข่าวที่น่าสนใจ
อ๋อเขาก็เข้าตลาดไปแล้วครับไอเทล
เห็นราคาก็พอไปได้
ก็ ครับ
หุ้นน้องใหม่
ถือว่าเป็นธุรกิจที่ถือว่าเขาผู้บริหารเขาพูดนะครับว่าเป็น สันหลังของประเทศเขาบอกมาเนี่ย
ปกติเราจะได้ยินคำว่าชาวนาเป็นกระดูกสันหลัง
ใช่ครับ
ของชาติ
ครับ
แต่อันนี้ iTel บอกว่าธุรกิจเขาเป็นสันหลังของ
เป็น
ชาติเลยโอ้โหเป็นไงบ้างครับเขาทำยังไงบ้างเขาถึงสามารถให้คำนิยามคำนี้มาได้
ครับ เขาก็บอกว่าแบบ บริษัทที่ทำเกี่ยวกับการสื่อสารอะไรประมาณนี้ครับ
ต้องใช้บริการเขาหมดเลย
ต้องมาใช้บริการเขามานะครับเพื่อในการส่งข้อมูลทั่วประเทศในที่เขาไปวางไว้แล้วอะไรประมาณนี้ครับ
อืมครับ คือเขา โอเคครับอือฮึ
สำหรับตอนนี้ ก็ได้เวลายังครับพี่เดี๋ยว ผมไปหาหุ้นมาฝากนักลงทุน
อ่า
เป็นหุ้
หุ้นเด็ด
นเด็ด
ที่เนี้ยที่น่าสนใจ
3M 3M
3M ครับเชิญครับมี
โดยแนะนำ 2โบกพี่เข้าใจไหมคำว่า
อ่า
3M
มี M อะไรบ้าง
ก็มี พอดีชื่อเล่นผมอ่ะชื่อแม็กแล้วพี่ม่อน
อ่า อ่าก็ M เหมือนกัน
ก็ มี M เหมือนกันและอีกพี่แหม่มอีกคนนึง
อ่า พี่หมามก็ 3M
3ก็
ไม่ไม่
เลยมาเป็น 3M
ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ยี่ห้อ 3M ฟิล์ม 3M ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่3M ม่อนแหม่มแม็ก
ใช่ครับ
โอเค ไปเอา มีอะไรบ้าง
วันนี้นะครับก็ มีหุ้นที่แนะนำกันเข้ามานะครับ2โบกให้มานะครับก็คือหุ้น TPIPL ครับ
TPIPL
ทางด้านบล.ฟิลิปนะครับให้แนวรับไว้ที่2บาท40สตางค์ครับให้แนวต้านไว้ที่2บาท54สตางค์
ครับ ครับผม
และ2บาท58สตางค์ครับให้จุด cut loss ไว้ที่2บาท36สตางค์ครับ
อือฮึ
แล้วอีกบล.นึงนะครับคือบล.ไอล่านะครับ
ครับ
ให้แนวรับไว้ที่2บาท42สตางค์และ2บาท38สตางค์ให้แนวต้านไว้ที่2บาท56สตางค์และ2บาท72สตางค์ให้จุดตัดขาดทุนไว้ที่2บาท34สตางค์ครับ
ครับผม
ก็ลองติดตามกันดู
หุ้น ลองจับตาดูหุ้นตัวต่อไป
หมดแล้วครับ
หมดแล้วใช่ไหม อ้าวมีเรื่องเล่าเล็กๆฟังอีกเมื่อวานในโลกออนไลน์เนี่ย
ครับ
มีการพูดถึงกระแสต่อต้าน
ครับพี่
พรบหลักทรัพย์ใหม่
ครับ
ซึ่งก็ว่ากันกลัวอย่างนั้นกลัวอย่างนี้จนในที่สุดนะครับ
เป็นไงบ้าง
ทางกลต.ก็ต้องออกมาชี้แจงนะครับโดยคุณศักรินทร์ร่วมรังสีนะครับท่านเป็นผู้ช่วยเลขาธิการของกลต.ก็บอกว่ากลต.เนี่ยมีจุดยืนส่งเสริมการจัดทำบทวิเคราะห์ที่มีคุณภาพต่อผู้ลงทุนและขอย้ำว่ากฎหมายใหม่ไม่ได้ปิดกั้นการจัดทำบทวิเคราะห์นะครับหรือการจัดทำ
ครับ
Company Visit ของนักวิเคราะห์และมาตรฐานของนักวิเคราะห์ปัจจุบันได้กำหนดหลักปฏิบัติเรื่องการจัดทำบทวิเคราะห์ซึ่งครอบคลุมการระมัดระวังเรื่องการใช้ข้อมูลภายในอยู่แล้ว
ครับ
และการพิจารณาว่าข้อมูลใดเป็นข้อมูลภายในตามหลักกฎหมายปัจจุบันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
ก็คือไม่ได้เข้มงวดไม่ได้ ตื่นกลัวอย่างที่นั่นคืออะไรที่ทำได้ก็ทำได้แต่ว่ามันมีความละเอียดรอบคอบมากขึ้นแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นก็อย่าไปตื่นตระหนก
ครับ คือ ครับ ครับ ครับ
ฟังหูก็ต้องไว้หูอันนี้กลต.ก็ออกมาชี้แจงเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้หุ้นเป็นไงบ้างครับแม่ครับ
ครับ ครับ ตอนนี้ก็
สถานการณ์ปัจจุบัน
ยืนลบอยู่นะครับ
ลบเท่าไหร่ครับ
3ลบไป3จุดนะครับดัชนีก็อยู่ที่ 1,487 จุด มูลค่าการซื้อขาย
ครับ
7,100 ล้านบาทนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนไหมพี่เดี๋ยว ช่วงหน้าจะได้เป็นช่วงของ ถามตอบประกอบหุ้น
อ่า
ว่าทางด้านพี่ม่อนเขาก็จะได้เข้ามา
ได้ครับ ได้
เสริมในตรงนี้ครับผม
ได้งั้น
ครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
พักสักครู่ครับผม